นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เบาะผ้าเบาะหนังดีต่างกันอย่างไร ซื้อรถสักคันหลายคนก็อยากจะได้ออปชั่นจัดเต็มในราคาคุ้มค่า จ่ายแล้วได้เต็มเหยียด ครบเครื่องความต้องการ เบาะนั่งเป็นสิ่งที่คุณใช้ตลอดเวลาที่นั่งอยู่บนรถ ที่นิยมใช้กันมี 2 แบบคือแบบผ้าและแบบหนัง ต่างฝ่ายต่างก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน วันนี้เราจะไปสำรวจด้วยกันว่าเบาะแบบไหนที่เราควรเลือกเหมาะกับการใช้งานมากกว่ากัน เบาะผ้าเป็นเบาะที่มีความนิยมสูงและเห็นบ่อยมากที่สุดในรถยนต์ เบาะผ้าเป็นเบาะที่ใช้วัสดุง่ายที่สุดในการตัดเย็บให้ความสบายในการโดยสาร ด้วยผ้าหุ้มเบาะนั่งที่มีสัมผัสสบายตลอดการเดินทาง บริษัทรถยนต์นิยมใช้เบาะผ้าตัดเย็บ เพราะว่ามันเป็นวัสดุราคาถูก ช่วยประหยัดต้นทุนในห้องโดยสารได้ดี รวมถึงผ้ายังมีคุณภาพมากมายกว้างขวางที่จะเลือกนำมาใช้ ไปจนผ้าราคาแพงที่มีคุณสมบัติพิเศษ ทั้งยังเล่นรายละเอียดตัดเย็บได้ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือเบาะผ้านั่ง มีความทนทานต่อสภาพอากาศค่อนข้างสูง มันไม่ร้อนเมื่อตากแดดและไม่เย็นเฉียบตามอากาศที่รถเราจอดอยู่นั่นเอง และในขณะเดียวกันนั้น ผู้ใช้ยังดูแลรักษาง่ายมาก ถ้าเกิดขาดก็สามารถเปลี่ยนได้เฉพาะชิ้น ถ้าหาผ้าแบบเดียวกันได้ ทว่าหลายคนหยีเบาะผ้า เพราะรถหรูมักไม่ใช้เบาะผ้า มันดูไม่ไฮโซ รวมถึงไม่เหมาะกับการใช้งานสมบุกสมบัน ถ้าคุณเผลอทำอะไรหกบนเบาะ มันจะเป็นคราบติด มันไม่เหมาะกับการใช้งานบางอย่าง เช่นคนสูบบุหรี่ ต้องนำสัตว์เลี้ยงขึ้นรถ อาจมีกลิ่นติดรถได้เมื่อใช้ไปนานๆ คล้ายๆเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นั่นเอง และเมื่อรถปีเก่าไป ผ้ามักจะดูเก่าลง ทำให้ราคาขายตก เมื่อเทียบกับรถที่ใช้เบาะหนัง ดังนั้นสรุปได้ว่าเบาะผ้าถูกกว่าแต่เก็บกลิ่นเป็นคราบได้ง่าย และเก่าเร็ว ต้องหมั่นทำความสะอาดในการใช้งาน เบาะหนัง หลายคนไม่สนใจเบาะผ้า เพราะเบาะหนังนิยมกว่า มันดูดี และรถหรูส่วนใหญ่ใช้พวกมันในการตกแต่งดูไฮโซกว่าเห็นๆ เบาะหนังได้รับความนิยมดูดี ผิวมันเรียบแม้จะมีข้อดีนั่งและรู้สึกไฮโซ แต่หนังก็มีหลายเกรดตั้งแต่ทั่วไปธรรมดายันหนังสังเคราะห์ ไปจนถึงหนังแท้ที่นำมาหุ้มทีก็มีราคาหลายหมื่นบาท จุดเด่นหลักของหนังก็คือ มันทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นคราบ และไม่เก็บกลิ่นอันพึงประสงค์จากการใช้งาน แต่การบำรุงรักษาหนังก็ใช่ว่าจะถูกๆ น้ำยาสำหรับเบาะหนังที่มีคุณภาพมีราคาแพงเอาเรื่อง และถ้าไปใช้บริการ Car Detail จะรู้ว่าการทำความสะอาดเบาะหนังนั้นแพงมากพอสมควร นอกจากนี้ตัวเบาะเองก็อ่อนไหวต่อสภาพอากาศมาก ถ้ารถคุณจอดตากแดดหรือจอดในที่มีอากาศอบอ้าว เบาะอาจจะมีอุณหภูมิร้อนมาก โดยเฉพาะบรรดาหนังสังเคราะห์ทั้งหลายประเภท PVC จนเหมือนไปนั่งบนเตาอบ เมื่ออากาศเย็น หนังก็จะเย็นตามไปด้วย ทำให้มีอุปสรรคในการใช้งานพอสมควร และการซ่อมบำรุงส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนทั้งชิ้น มีค่าใช้จ่ายแพง จะเบาะผ้าหรือเบาะหนังก็มีข้อดีต่างกันออกไปตามแต่ความต้องการของแต่ละคน เบาะผ้ามีดีการนั่งสบาย ราคาถูก แต่ก็ควรใช้งานอย่างระมัดระวัง และควรทำความสะอาดทันทีถ้าเป็นคราบ ส่วนเบาะหนังดูดี รักษาความสะอาดง่ายกว่า แต่ก็อมความร้อนและความเย็น การทำความสะอาดมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าครับ